สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99 ก็จะพา FC ทุกๆท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างผมเองกับ พ่อค้าเลขติดนะครับ เพิ่นสิได้จังไดในงวดนี้นะครับงวดวันที่1มิถุนายน66นี่ครับเพิ่นสิได้จังไดนะครับ ก็ตามผมไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็กรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เราไปฟังนำกันนะครับ ว่าพ่อค้าในงวดนี้เพิ่นสิได้มาจังไดนะครับ แล้วก็พ่อค้าผู้นี้เพิ่นก็ บ่อยากให้ถ่ายคลิป ลงให้เห็นหน้านะครับ เพราะว่าเพิ่นก็บ่มีความประสงค์จังซั่นนะครับ แต่ว่าให้สัมภาษณ์อยู่ กลัวว่า ลูกค้าเพิ่นหลายนะครับคันรู้จักว่า คันเห็นหน้าคันรู้จักว่าพ่อค้านี่เพิ่นก็สิ ไปไสได้ยากนะครับ เพราะว่าสิมีแต่คนหุ้มทับนะครับ เพราะว่าเลขติดเพิ่นติดมาตลอดนะครับ ก็งวดบางอันก็หลุดไป ก็เป็นธรรมดานะครับ ดังนั้นก็ผมเองก็ ได้ถ่ายให้ ได้ยินแต่เสียงนะครับ เห็นเกียรติๆหน่อยๆนะครับ ก็หวังว่า FC ทุกท่านก็คงสิเข้าใจนะครับ เพิ่นสิให้จังไดก็ ในงวดวันที่1มิถุนายน66นี่ก็ตามไปฟังนำกัน กับผมเลยนะครับ สวัสดีครับพ่อค้าครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับ
เอาเป็นไงเนาะทุกมื้อนี่เนาะฝนตกแห้งมาทั้งบ้าน
แห้งแห้งอยู่ครับแต่ว่าบ่ปานใด
โอ้ถ้ามีปวดแล้วน้ำนี่ ท่วมทงเลย ว่านเขาไว้3มื้อแล้ว
วานไว้
น้ำท่านบกอยู่
วานไว้แน่วานจะให้น้องไว้
เป็นไงงวดที่ผ่านมาโชคดีบ่
งวดที่ผ่านมาก็ได้อยู่แต่ว่าเครื่องคาเนาะเลข 3003 ครับเครื่องคา
เออ เออเออ เออใครยังน้อยได้เครื่องค่ายังดีอยู่งวดว่าหันได้วิ่ง3เนาะ
ครับได้วิ่งสามถึกวิ่งสาม
ได้ 0 03
ครับ
ผมซื้อบ่กลับก็เลยบ่ได้แหม
มันทั้งเป็นเลขเครื่องค่าไหมครับ
เออ
มันก็เลยได้หน่อย
เออแม่นอยู่ดอก แต่ว่า แม่นถึงว่ามันนั่นก็ แต่น้อยก็ยังดีกว่าบ่ได้เดะเนาะ
ครับแต่ลงในช่องมันเป็น31เนาะ 31 35 38
เออ เออเป็น 31 เออ เออ
ว่าเข้า
อ้าวงวดที่16มีทายก66นี่แม่นเนาะพ่อค้าท่านได้ เฮ็ดไว้ไปเนาะ
ครับงวดนี้วันที่1เนาะครับ 1มิถุนา
เอองวดที่ 1 มิถุนา
ครับ
6
1มิถุนาก็ได้แล้วล่ะครับ
เออ
ได้มาแล้ว
เออให้ขอ อนุญาตรบกวนเด้อให้แบ่งปันให้ FC ได้รู้จักนำแหน่
ครับครับ
ครับครับเออ มีจังไดเนาะครับเนาะนี่
นี่มีบนครับวิ่งบน
วิ่งบน
เลขบนครับ
เออวิ่งบนเนาะ
บนวิ่ง1กับ2ครับ
วิ่ง1กับ2เนาะ
ครับ
เออแล้วก็
จับคู่
จับคู่
จับคู่คือ 51 52
เออมี 51 52
91 92
91 92
ครับ
โอ้
อันนี้
เลข
วงกลมที่51ครับ
วงกลมที่51เนาะเพราะว่ามันเป็นให้ว่า
ครับ มัก
มัก51
ครับเลข
ครับ อันนี้เป็นเลขจับคู่ของบนเนาะ
ครับเลข
ครับ
เลขที่ชอบ
เลขที่ชอบคือ51
ข้างล่างก็
ข้างล่าง
ข้างล่างก็วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่ง
ครับวิ่งหนึ่ง
ครับ แล้วก็
ก็11
จับคู่เนาะ
จับคู่
จับคู่11
11 41
41 51
ครับ
โอ้ครับก็
เลขที่ชอบคือ
เลขที่ชอบ
ก็11ครับ11กับ51
11กับ51ข้างล่างเนาะ
ครับ
ครับก็เลขพ่อค้าเพิ่นนะครับเลขพ่อค้าเลขติดเพิ่นนะครับในงวดวันที่1เมษายน66นะครับ วิ่งบนก็คือวิ่ง1กับ2เลขจับคู่นี่ก็มี51 52 91 92ส่วนเลขล่างก็วิ่ง1เพิ่นจับคู่ให้ก็มี11 41 51ที่เพิ่นชอบก็ข้างล่างนี่เพิ่นวงให้ก็คือ11กับ51นะครับ ส่วนวิ่งบนนี่ก็มี51นะครับเพิ่นวงกลมให้นะครับ ก็คือที่มั่นใจในตัวนี้นะครับ ครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับเลขพ่อค้าเพิ่นนะครับก็หวังว่า FC ทุกท่านคงสิได้เห็นนะครับ ครับก็ของเสมีอันบ่มีของสุดท้ายเด้ครับเนาะนี่
บ่ครับบ่มี
ครับ เพราะว่า
ใกล้มือแล้วจ้อ
มันใกล้มือชอบว่าเป็นนะครับฝันดีบางวันนี้
ก็บ่ถือว่าฝันหรอกครับส่วนมากเราบ่ให้ฝัน
บ่ใครฝัน
ครับมีแต่เป็นเลข
เฮ็ดเป็นเลขมาแล้วก็คือแล้วเลยเนาะ
ครับแล้วเลย
เออ เขาก็คือเขาคันบ่เขาก็คือว่าเขาเนาะ
ส่วนมากจะเป็นเลขคำนวณเนาะ
ครับมันก็เป็นสิแหละครับ เพราะว่าเลขคำนวณนี่มันก็ทั้งมีเขามีหลุดก็ถือว่าเป็นของธรรมดานะครับ ที่ให้แนวทางให้ก็เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ครับก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อค้าครับ เพราะว่า <laughs> ทุกคนก็รออยู่นะครับก็อยากให้ถามให้เพิ่นมาไปเนาะวันแหมผมก็เลยโทรไปได้มื้อหนึงแต่ว่าก็บ่ได้รับ
ครับ บ่ได้รับสายครับ
บ่รับสาย คิดว่าเพิ่นคือสิยากติตอนนี้ก็เลย
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เออก็ยากคือว่าแล้วเนาะ
ยากนำไร่นำนาไถไปไถนาปั่นนา
เออ
ไถหุดนาไหมครับ
เออทำเองเล่นบ่
จ้าง
จ้าง
รถไถสองคันกว่า
ครับ
จ้างรถเขาไถให้
นั่นคือว่าเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมีการลงทุนเนาะ
ครับ
ครับมันก็เป็นจังซั่นล่ะอยู่นี่ก็หมู่ลูกเขาไปเฮ็ดก็ไปเบิ่งนำเขาอยู่
ก็ไปดูแลซื่อล่ะ
ไปดูแลซื่อๆน่ะ
ไปดูแล
แต่ว่าไปเบิ่งเมื่อวานมื้อก่อนนี่ก็โอ้ยน้ำแหมเป็นจังสิ
เนาะ
จังได๋บ่ดี
เลยสิว่า
บ่ตกเลยแหมทั้งเทิงก็ไหลมาแห้งทั้งใต้ก็ไหลไป ก็จักสิได้ส่ำใด
บ่ทันหลายปานนั้นดอก
เออ
เพราะว่าฝนบ่เที่ยว หอมบ่เที่ยวคือทางพี้
เออ
ทางพี้ละแห้งคัก มามื้อเช้า โอ้ย น้ำเต็มท่งเต็มตาอยู่
เออ ตั้งเกิดว่าเพิ่นไปทางดงติ เพิ่นเมื่อยหรือจั่งใดเนาะ <laughs>
ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เฮ็ดไร่นาเนาะ
ก็เฮ็ดนานำ
ครับ ก็คือว่านั่นล่ะ มันก็คนเฮามันก็
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา แต่หาอยู่หากินเนาะเป็นของธรรมดาเนาะ
ครับ
มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ ก็
จั่งซี้ล่ะแนวทาง ครับ
แนวทางไปเลยเนาะ อ๋อ ขอบคุณหลายเด้อครับ ครับ พ่อค้าเด้อ
ครับ
ขอให้ทำมาค้าขึ้น ขอให้ไปขายได้กำไรหลายๆ เด้อ
ครับผม
ก็ขอให้เอฟซีทุกท่านให้มีโชคมีลาภกับเลขที่พ่อค้าเพิ่นให้ไว้นะครับ ทั้งบนทั้งล่างนี่ล่ะนะครับ ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ เลขพ่อค้าเลขติดเพิ่นนี่ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 66 นี่ก็เลขวิ่งบน วิ่ง 1 กับ 2 เลขจับคู่ก็มีเลข 51 52 91 92 ที่เพิ่นเด็ดนี่คือที่เพิ่นชอบนะครับ ก็คือ 51 นะครับ เพิ่นวงให้นะครับ สำหรับเลขล่างก็วิ่ง 1 เลขจับคู่ก็มี 11 41 51 นะครับ ที่เลขมักเลขชอบก็คือมี 51 วงกลมให้กับ 11 นะครับ ก็หวังว่าเอฟซีทุกท่านคงที่ได้เห็นแล้วนะครับ ก็เป็นจั่งซี้แหละครับ คือเห็นนี่แหละ เลขในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 66 ของพ่อค้าเพิ่นก็เป็นจั่งซี้แหละครับ
แนวทาง
เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับเด้อ เพื่อว่ามันเป็นแนวทางนะครับ อันนี้มันก็เป็นเลขคิด เลขติด เลขคำนวณ ก็มีเข้าได้หลุดได้ เป็นของธรรมดานะครับเนาะ
ครับผม
ครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ ว่าอัน <laughs> พ่อค้านะครับเด้อ ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ ก็หวังว่าเอฟซีทุกท่านนะครับ ก็คงได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ เป็นในการสนทนากับพ่อค้าเลขติดนะครับ ดังนั้นผมก็ขอสรุปอีกนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ครับ เลขพ่อค้าเลขติดนะครับ ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 66 นะครับ เลขวิ่งบนก็วิ่ง 1 วิ่ง 2 นะครับ เพิ่นก็จับคู่ให้ก็มี 51 52 91 92 นะครับ เพิ่นก็เน้นให้ในเลขจับคู่บนนี่ก็มีเลข 51 นะครับ วงกลมให้นะครับ สำหรับเลขล่างนะครับ เลขล่างเพิ่นวิ่ง 1 เลขจับคู่ก็มี 11 41 กับ 51 นะครับ เพิ่นก็วงกลมให้ 11 กับ 51 นะครับ เป็นเลข ติดบนล่างนะครับ ไปกลับนะครับ อันนี้ก็เป็นเลขสรุปของเลขพ่อค้าเลขติดนะครับ ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 66 นะครับ ก็หวังว่าเอฟซีทุกๆท่านก็คงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมคลิปนี้ก็ขอให้เอฟซีทุกๆท่านนะจงมีโชคมีลาภกับเลขพ่อค้าเลขติดที่เพิ่นให้ไว้นะครับ ให้ทุกคนจงมีโชคมีลาภทุกๆท่านนะครับ สำหรับผมคือสิยุติแต่เพียงส่ำนี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ